ทานข้าวด้วยกันค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครับ
เด็กๆเขา เรียกว่าอะไรนะเขา fira ฮาโลวีนด้วยนะคะ แล้วก็กินข้าวธรรมดาด้วยกันค่ะ ก็เลยจัดนี้ให้ลูกๆด้วยนะคะแม่ต่ายกำลังต้มไข่อยู่ค่ะพี่น้องให้เด็กๆเขาทานก่อนเลย <coughs> Ni kan äta först.
Mm. Mm.
ค่อยไข่อยู่ เดี๋ยวกินข้าวก่อน นี่เป็นวันหยุด ฮาโลวีนด้วยนะคะ มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่ง แซ่บๆนำกันเด้อ โอ้ย ได้บักหุ่งมาหน่วยหนึ่งบางมื้อเข้าไปในเมืองพุ่นนะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มีเวลาตำจนได้ตำแล้วบัดนี้
Kan jag få lite ketchup?
ทำภารกิจนำเด็กน้อยค่ะพี่น้อง เด็กน้อยเขาอยากแต่งหน้า ฮาโลวีนของเขา ไปเส้นตุ่ม คนเขาก็แต่งฮาโลวีนใส่ชุดดำแต่งหน้าเนาะ มันอยู่แบบอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับครอบครัว
Halloween är roligt. Så har vi alltså pumpor här. Ja. Vad är det, Shaina?
โอ้ย
Jag har stått och äta lite chorizo så länge.
อืม สวีเดนก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเงียบๆจั่งซี้ล่ะ อืม
Jag också ansiktsmålning.
อื
Ja.
ม
Min storebror har Jack.
อ๋อ
Mm. Och jag och min mamma har samma sak.
Vad är det då då?
Vi ser faktiskt som
Dracula eller?
Eller en
Vampyr?
Annabelle
อืม Oj då.
ser vi.
อืม อ๋อ
Jag har målat han, min storebror och min mamma har målat mig. Och min mamma har målat sig själv.
อืม
Mm.
ใส่ให้ดูท่านผู้ชมไหม โอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายกินต่อกับลูกๆหลังไมค์เนาะค่ะเนาะบ๊ายบายมาแค่นี้ค่ะพี่น้องมาทักทายนิดๆหน่อยๆนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากๆค่ะ
Mm. Bye bye.